กับช่อง 3 SD 28 ครับ ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกาไปดูคู่แรกครับ ป้องกันแชมป์มวยไทยรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวท WBA เอเชียครับ ของอามีนกระทิงแดงยิมนักชกชาวปัตตานีครับ สายเลือดมุสลิม
ครับ
สู้กับอินโดนีเซีย คุณสุรเดชมีประวัติจากอินโดนีเซียครับเชิญครับ
ครับผมอามีนกระทิงแดงยิมนี่ผ่านสังเวียนการชกมา 13 ครั้งครับชนะ 12 แพ้ครั้งเดียวนะครับอายุ 17 ปีเป็นชาวจังหวัดปัตตานีนะครับป้องกันตำแหน่งแชมป์ WBA เอเชียนะครับในรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทครับกับกิโลเดลาบาเซสนะครับนักชกวัย 36 ปีนะครับจากอินโดนีเซียก็สถิติการชกของเดลาบาเซสนี่ก็ต้องบอกว่าประสบการณ์สูงนะครับผ่านสังเวียนมาเรียกว่าเกือบ 40 ครั้งเลยทีเดียวนะครับก็ขอบคุณครับเสียวิทย์มาการกรุ๊ปนะครับชาสมุนไพรไม้ไลท์กาแฟวีเซียโมโกะสุดยอดเครื่องมือก่อสร้างครับไปตัดเหล็กพญาแรดครับ
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีใช้อาจารย์พินิจประหยัดทรัพย์นะครับ นี่เดินทางไปทั่วทุกมุมโลกแล้วครับ จากมศวพละศึกษารุ่นแรกๆแล้วก็เป็นอดีตนักรักบี้ทีมชาติไทย ดูนะครับผลงานของกาแล็กซี่วันนี้ออกสตาร์ท 130 ปอนด์ครับของใหญ่ครับ สายเลือดมุสลิมจากอำเภอคอกโพจังหวัดปัตตานีครับอามีนกระทิงแดงยิม เป็นแชมป์เป็น แชมเปี้ยนชาวไทยครับรุ่น
ครับ
ซูเปอร์เฟเธอร์เวทนะครับ
130 ปอนด์ ก็ได้เปรียบรูปร่างนะครับสูงยาวกว่าแต่ว่าเดลาบาเซสนี่แหมดูมัดกล้ามแล้วหนาปึ๊กเลยทีเดียวนะครับ130 ปอนด์ศีรษะชนกันนะครับ
แม่ซ้ายกับขวาครับคุณสุเดชมีโอกาสสูงแล้วโป๊กแรกแล้วนะครับ
มวย ครับ
กรรมการต้องเตือนทั้งคู่ครับให้ระวังศีรษะ
เดลาบาเซสนี่ซ้ายนะครับซ้ายตรงอันตรายเลยทีเดียวครับเคยมาชกเมืองไทยนี่หลายครั้งแล้วนะครับ ขณะที่ อามีนี่แฟนๆของ Galaxy Boxing Promotion นี่ก็น่าจะได้เห็นพัฒนาการของเด็กคนนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับค่อยๆพัฒนาขึ้นมาจนตอนนี้นี่เป็นแชมป์ระดับ ภูมิภาคแล้วนะครับก็รอวันนะครับ สั่งสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับก็น่าว่าจะมีโอกาสลุ้นชิงแชมป์โลกในอนาคตนะครับ
ก็ต้องขอบคุณดร.กว้างรอบคอบครับอดีตอธิบดีกรมพละศึกษาคุณพงษ์พัฒน์แก้วศรีทองธาดาครับคุณกิติวัฒน์อมร อนันต์อมรวิทย์นะครับเจ้าของ
ครับ
คำขวัญซีฟู้ดหรือว่าครัวแสวงเก่าแหละครับ
ครับ
ร่วมกับ Galaxy Boxing วันนี้มีให้ชมทั้งหมด5คู่นะครับ
ครับเป็นการชิงแชมป์2คู่นะครับถัดจากคู่นี้ก็เป็นการป้องกันแชมป์พาบ้านะครับในรุ่น 122 ปอนด์ครับของนบกระทิงแดงยิมครับก็เจอกับผู้ท้าชิงชาวอินโดนีเซียเช่นกัน
ยิมสองเอาละครับได้ช่วงครับทางด้านของอามีนกระทิงแดงยิม
ครับสูงยาวกว่านะครับเป็นมวยขวาครับขวาตรงเนี่ยอันตรายครับคู่นี้นี่ซ้ายกับขวาเจอกัน
หลังจากที่เป็นแชมป์คุณสุเดชดูละเอียดขึ้นนะครับไม่บูมบามแล้วนะครับนาทีนี้
ครับ ใช่ครับ
โอ้ยวิ่งเข้าไปเจอขวาบวกครับแม่ชมไม่ได้ครับอามีนโดนเลยครับ
สมัยชกมวยใหม่ๆนี่ค่อนข้างที่จะใจร้อนนะครับสถานการณ์นี้ได้เปรียบอยู่ดีๆบางทีโดนคู่ต่อสู้สวนมาหนักๆนี่เสียอาการเหมือนกัน แต่ช่วงหลังก็อย่างที่คุณนกเรียนนะครับประสบการณ์มากขึ้นครับความเจนสังเวียนมีมากขึ้น ได้เรียนรู้ในหลายอย่าง
ขอบคุณเครื่องดื่มกระทิงแดงครับขอบคุณห้างขายยาตาเสือ11ตัวคุณเชิดชัยคุณสุจินต์เอื้อบุญญานแสงสุริยฉัตร2002คุณฉัตรชัยคุณนิพาแสงสุริยฉัตรครับยาบรรเทาฤทธิ์สีดวงทวารตราใบห่อบริษัทห้างขายยาตราใบห่อจำกัดครับ
ครับผมก็มีอัดฉีดจากเสือ11ตัวนะครับ 3,000 บาทนะครับถ้าชนะน็อกได้ครับก็เป็นกำลังใจให้กับทางอามีนนะครับ เอาละครับมายกที่2ครับก็ยังดูชั้นดูเชิงกันอยู่ครับยกที่แล้วนี่ดูแล้วอามีนยังไม่ค่อยที่จะเร่งเครื่องเท่าไหร่นะครับยังจับจังหวะของทางโคเรโออยู่
ต้องใช้ความยาวให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับทางด้านของอามีนซ้ายนี่ต้องขยันกระแทก แม่วันนี้นวมของคุณรงว่องประเสริฐการทวินสเปเชียลสีชัดเจนเลยครับสีเขียว
โอ้โหจังหวะนี้ จังหวะแรกกันนะครับ วัดกันครับ
ต้องมีทรงหน่อยครับคุณเดช
ครับผม
แถบนี้ชายทะเลเยอะด้วยนะครับ หลัวลมวืดว่านี่เปลืองกำลังครับต้องแม่นนะครับมวยซ้ายกับมวยขวา
จังหวะแรกกันนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับพอดูแล้วแหมพลังกำปั้นของทาง เดลาบาเซนี่ไปล้อเล่นไม่ได้นะครับ
ดูแล้วซ้ายแน่นนะครับหัวไหล่โครงสร้าง
ครับ
ใหญ่กล้ามเนื้อนี่แม่ดูปึกกว่าเรานะครับ
พยาย
แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูท่าทรหดครับ
ามที่จะเดินตัดเวทีครับทางอามีนโอ้โหนะครับโดน
แม่สวยครับ
ซ้ายงัดขึ้นมาครับ
อยู่ที่ความแม่นแล้วนะครับคู่นี้ซ้ายกับขวาใครออกก่อนถึงก่อนโอ้โหต้องระวังครับอามีนต้นนี่ออกสตาร์ทแรงครับจูริโอ
พยายามจะเน้นขวาตัดลำตัวครับทางอามีน
แม่โดนซ้ายทุกทีนะครับก่อนลาก่อนจาก แก้ไม่ตกแล้วครับอามีนเจอซ้ายนี่จะไปเป็นหรือเปล่า
เอาละครับแม่ศีรษะชนกันครับต้องระวังครับเอาละครับขวาเข้าแล้วครับอามีน
ด้านล่างมีทั้งธีรชัยมีทั้งสแตมครับมาลุ้นให้กำลังใจเพื่อนร่วมค่าย
จังหวะนี้เสียจังหวะนะครับลื่นล้มลงไปครับ
ก็ต้องบอกว่าอามีนนี่เป็นศิษย์เอกของเด่น900,000ก็ได้ครับเด่น900,000กระทิงแดงยิมอดีตแชมป์โลกของเรานะครับ ก็เป็นการสร้างสรรค์มาจากเด่น900,000ถือเป็นทายาทรุ่นใหม่ของนักชกจากแดนสตอก็ว่าได้ครับ
ครับ เอาละครับตัดลำตัว
ครับเดินเร็วแล้วนะครับทางด้านของอามีน
พยายามจะโยกหาจังหวะครับแต่ว่าทางเดลาบาเซ่นี่แม่ ยังเอาตัวรอดได้
ต้องระวังนะครับขวาห้อยขวาหล่นเมื่อไหร่นี่ร้องไห้แน่ครับโดนซ้ายของจูริโอหนักนะครับดูแล้วมาทั้งแข้งเลยนะครับทิ้งทั้งไหล่ เจ้าแวมะครับเด่น900,000สอนเป็นภาษามุสลิมเลยนะครับลุ้นกันต่อครับศึกยอดมวยโลก WBA พาบ้าครับของกาแล็กซี่คุณนิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์นะครับ
เดินทางมาถึงยกที่ 3 ครับสำหรับการจัดการแข่งขันต้องขอบคุณไปยังยาบำรุงร่างกายกลิ่นผลไม้รวมตราหมอเสงดร.บังออนเบญจาธิกุลอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีคุณพิชัยกิติที่ครับกรรมการผู้จัดการบริษัทโสมเกาหลีตังกุจับตราแปลงสีฟันคู่ผลิตภัณฑ์เอว่ารวมถึงร้านพักเครื่องคุ้มเลิศสุพรรณที่พันทิพย์ชั้น3งามวงวานโดยคุณชายโรจน์กาญจนศิลาโรจน์ด้วยครับ
แม่ที่มุมนี่พยายามให้ทาง อามีนี่ออกหมัด
โอ้ แม่
1-2 ยาวๆครับเพราะว่าได้เปรียบช่วงมาแต่จังหวะนี้ศีรษะชนกัน
หัวโขกกันอีกแล้วครับคุณสุเดช
ใช่ซ้ายกับ
ครับ
แม่
ขวานี่จะเป็นปัญหาในเรื่อง
ปัญหา
ครับ
นี้ประจำครับ
ใช่ครับปัญหาเหยียบเท้ากับปัญหาหัวชนนะ
ก็คนหนึ่งเตี้ยคนหนึ่งสูงก็จึงจังหวะงัดนับพอดีแหละครับต้องระวังนะครับอันตรายครับ
ครับ
นี่พี่เลี้ยงสั่งให้แย็บเยอะๆครับอามีนครับได้เปรียบช่วงเลยด้วย
ขวาล่างได้สวยครับตัดลำตัว
ครับ บวกกันครับแหมบวกกันอย่างนี้เสียวไส้
บวกกันแล้ว
มีโอกาสหล่นทั้งคู่แล้วครับไปถึงก่อนเท่านั้นเองครับคู่นี้ เราก็มีโอกาสหล่นขณะที่แม่จูริโอก็ซ้ายแรงจริงๆนะครับ
ครับ อามีนี่วางแผนมาเน้นเล่นลำตัวเลยครับตัดเป้าใหญ่ก่อน
ครับ
แต่ก็ลำบากครับคือมวยสูงกว่าเราจะไปล้วงลำตัวทีมมวยที่ค่อนข้างจะเตี้ยกว่าด้วย
แหม ใช่ เป้าแคบมากครับ
โอ
ลื่นนะครับลื่นครับจังหวะนี้
้แม่ ขาขัดกันแล้วครับ
แหมอยู่ริมทะเลนี่
ใกล้ทะเลใกล้ทะเล
<laughs> เปียกไปหน่อย
แต่ว่าวันนี้สภาพฝนฟ้าอากาศก็เป็นใจครับที่คำฝันซีฟู้ด
ครับ
ของคุณกิติวัฒน์หรือว่าครัวแสวงเก่าแล้วครับรับจัดโต๊ะจีนด้วยนะครับคุณกิติพงศ์
กลับมาสาย ชายทะเลบางขุนเทียนเนี่ยร้านแรกเลยครับมาถึงก่อนอิ่มก่อนครับ
เอาละครับ
รสชาติอาหารนี่สดใหม่สะอาดทุกวันนะครับการันตีโดยคุณกิติวัฒน์นะครับ โอ้ยซ้าย
นี่ครับพยายาม
ผมดูแล้ว 50-50 นะครับคู่นี้ใครโดนใครหล่นเลยนะครับ
ใช่ครับ
จะล้วงลำตัวนี่ต้องระวังซ้ายของเดลาบาเซนให้ได้นะครับเนี่ยครับโดนอีก
ครับ
โอ้
แล้วครับ
แล้วเดลาบาเซนี่โน่ดูครับเจอซ้ายนี่ก้นเตี้ยเหมือนกันครับอามีน
ต้องป้องกันตัวดีกว่านี้นะครับต้องรัดกุมครับอามีน
ข้อสำคัญต้องเดินตัดขวาให้เก่งนะครับทางด้านของอามีนไปเดินตัดซ้ายเขานี่โดนซ้ายเขาเลยนะครับ
ครับ ใช่ครับ เดลาบาเซนี่เก๋ามากครับที่ผ่านมานี่เคยมาชกกับนักมวยไทยฝีมือดีๆหลายต่อหลายคนนะครับ
เอาละครับขวาได้ครับ
ต้องดูระยะยาวต้องลุ้นครับอามีนหัวใจนี่เกินร้อยอยู่แล้วครับรายนี้
ครับ
ทรงอาจจะไม่สวยแต่สู้ได้ทุกเม็ดครับ
ใช่ครับและเดลาบาเซเองก็เขาพวกท่าทรหดเหมือนกันครับที่ผ่านมาเป็นนักมวยอินโดนีเซียไม่กี่คนนะครับที่มาชกเมืองไทยแล้วยังไม่เคยแพ้น็อก
เด่นเก้าแสนนี่ตะโกนเป็นภาษามุสลิมเลยนะครับ สอนให้ต่อยซ้ายกับขวาอ้าวแล้วครับทีครับก่อนลาก่อนจากขณะที่จังหวะที่ก้มลงไปตัดลำตัวก็มีบางจังหวะนะครับศีรษะโขกชนกันครับคุณกิติพงศ์
มาถึงยกที่ 4 กันบ้างครับขอบคุณไปยังประกันชีวิต AIA คุณนฤทธิ์สิงห์วังชาแห่งบริษัทมหาชัยวิลล่าจำกัดคุณมนพสุวรรณดีบริษัทแหลมทองการแพทย์จำกัดไทยเฮาส์รังนกไทยไทยเฮาส์น้ำผึ้งที่หาดใหญ่แล้วก็ไทยเฮาส์รังนกไทยที่
ว้าว
เชียงใหม่ครับ
ไปแล้วครับแม่โดนช็อตแรกแล้วครับ
โดนอะไรครับ เข้าที่เบ้าตานะ
ขอเวลานอก
กรรมการต้องขอเวลานอกเลยครับ ช็อตแรกนั้นโดนหมัดครับช็อตสองโดนศีรษะครับ
ใช่ครับหล่นลงไปเลยครับ
โอ้แตกเลยครับโอ
ก็แตกเลยค้รับ
ยเลือดอาบครับแม่ โอ้โหสัญญาณเตือนนั้น2 ครั้งแล้วนะครับ
ครับ
โอ้โห
ที่ผ่านมาเนี่ยเดลาบาเซตยังไม่เคยมาเดินทางมาแพ้น็อกให้กับนักชกไทยนะครับ
ยังยืนเซเซอยู่เลยนะครับ
วันนี้นี่แหมมาเจอ โอ้โหต้องให้แพทย์ตรวจครับ
ต้องให้แพทย์สนามดูเลยครับ คุณหมอตุ๋ยนะครับจากเปาโลพหลโยธินโอ้โหเลือดเยอะพอสมควรครับแต่ว่าต้องดูครับบาดแผลนั้นฉกรรจ์หรือเปล่า
ดูเลือด
คือถ้าเกมยังอยู่ใน4ยกแล้วชกต่อไม่ได้เนี่ยกรรมการจะ
ฮะ
เสมอ
ถือเป็นเสมอกันนะครับ
ฮะ
ไม่ได้ครับกรรมการยุติแล้วนะครับ
โอ้เยอะแสดงว่าบาดแผลรุนแรงมากไปดูภาพช้าก่อนนะครับต้นยก4เองครับดูครับเกิดอะไรขึ้นครับกับมวยคู่นี้สัญญาณเตือนมาแล้วครับนี่เราโดนหมัดก่อนครับคุณสุเดชครับแต่ว่าช็อตนี้ครับดูให้ดีครับจังหวะพุ่งเข้าไปครับโป๊กเข้าไปเนี่ยโอ้ยเต็มเต็มเลยครับ
นี่ครับจังหวะ ครับ งัดขึ้นไปนี่ครับ จังหวะศีรษะงัดขึ้นไปพอดีครับแตกเลยครับ
แม่ เรดาร์จากอำเภอคอกโพปัตตานีแม่นเหลือเกินครับ
ครับผม
ปังเดียวครับแตกเละเทะครับพักชมโฆษณาครับเดี๋ยวกลับมาครับ